ยงใหม่นะคะโอ้โห เขาเดินหน้าพัฒนาตามความ ยั่งยืนนะคะในแนวทางของโครงการหลวงสร้างความมั่นคงในอาชีพนะคะชุมชนบ้านห้วยเป้าที่นี่นะคะก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างความสำเร็จของการเปลี่ยนผ่านจากวิถีเกษตรเชิงเดี่ยวที่ปกติก็ใช้สารเคมีตามปกติเนี่ยนะคะมาสู่เกษตรปลอดภัยและยั่งยืนภายใต้การสนับสนุนของทางโครงการหลวงและองค์ความรู้จากสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนเข้ามาขับเคลื่อนตั้งแต่ปี 2549 นะคะเปลี่ยนจากพื้นที่ที่ประสบปัญหาดินเสื่อมโทรมเป็นเกษตรผสมผสานค่ะโครงการนี้ก็เรียกว่าพัฒนาครบวงจรเลยนะคะเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่สูงห้วยเป้าใช้พื้นที่รวม7ไร่ปรับใช้ตามแนวคิดเกษตรอินทรีย์อย่างจริงจังมีโรงเรือนทั้งหมด14หลังค่ะอย่างที่เห็นในภาพนะคะแล้วก็มีการปลูกผักตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นผักฮ่องเต้กวางตุ้งคะน้าผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ทุกวันจะถูกส่งต่อไปที่โรงคัดบรรจุห้องเย็นแล้วก็ขนส่งไปปลายทางที่เชียงใหม่นะคะภายในวันถัดไปค่ะรวมถึงการปลูกไม้ผลเลี้ยงไข่ไก่นะคะสร้างรายได้หลากหลายและก็ยั่งยืนเป็นเรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียวแล้วก็พัฒนาระบบจัดการขยะอินทรีย์ที่เกิดขึ้นในสวนด้วยนะคะเอาเศษผักไปทำปุ๋ยธรรมชาติใช้เป็นอาหารเลี้ยงไก่และก็ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยตอบโจทย์ตลาดพร้อมกับทำระบบบริหารจัดการน้ำโดยการสร้างบ่อน้ำตื้นบนพื้นที่สูงค่ะสูบน้ำจากแม่ปิงเนี่ยผ่านพลังงานแสงอาทิตย์ช่วยให้มีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปีเพราะว่าน้ำก็สำคัญมากๆนะคะสำหรับการทำสวนแบบนี้ค่ะโดยคุณสุคำเจ้าของสวนเนี่ยนะคะเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่ก็เล่าว่าแต่ก่อนทำข้าวโพดทำอยู่10ไร่ค่ะรายได้นั้นไม่ถึงแสนบาท
อืม ครับ
แต่พอปรับเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์แบบนี้ครบวงจรแบบนี้สร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะคะเกิน5เท่าก็คือประมาณ
โอ้โฮ
5-10 เท่าเลยทีเดียวนะคะ
เออ
พร้อมกับสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยเพราะว่าไม่ต้องเจอกับสารเคมีที่ต้องใช้ในการทำอาชีพเนี่ยนะคะแล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนำมาเป็นรายได้เสริมด้วยค่ะที่บ้านห้วยเป้านั้นก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตของคนทั้งชุมชนกลายเป็นพื้นที่ต้นแบบพัฒนาตามแนวทางโครงการหลวงซึ่งพิสูจน์แล้วนะคะว่าสามารถสร้างความยั่งยืนทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างแท้จริงค่ะ
อืม
สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงทดสอบวิจัยก่อนนะครับเราก็ต้องพยายามทดสอบวิจัยพืชที่มีศักยภาพในพื้นที่นะครับเพื่อ นำผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรที่เรามาทดสอบวิจัยเนี่ยนำไปขยายสู่งานส่งเสริมเราก็พยายามให้เกษตรกรเนี่ยจากพื้นที่ปลูกข้าวโพด10 ไร่เนี่ยเราอาจจะแบ่งเขาไปปลูกไม้ผลสัก7 ไร่อีก3 ไร่เนี่ยเรามาทำผักโรงเรือนนะครับแล้วก็ในการผักโรงเรือนก็จะมี2อย่างก็คือมีเกษตรปลอดภัยนะครับระบบ GAP กับเกษตรอินทรีย์
แล้วก็เขาบ่ได้ไปรับจ้างคนอื่นเขามาทำในพื้นที่ของตัวเอง ชีวิตก็ดีขึ้น คุณภาพร่างกายเขาก็ดีขึ้นเนี่ยครับเพราะผมอยากไอ้ส่วน การเกษตรได้ผสมประสาน แล้วก็รายได้ก็พอดีขึ้น ครับ ปีหนึ่งก็ ดีสุดๆได้เลยประมาณแสนสองแสนเนี่ยครับ